สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบิร์ด ธงไชย เผยสาเหตุที่ไม่มีแฟนเพราะรอสาวคนนี้ ทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนอยากรู้ว่าบ้านไร่อุดมสุขที่จังหวัดเชียงรายจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหน บอกเลยว่าถ้าเห็นภาพแล้วต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว บ้านไร่อุดมสุขถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาณาจักรของเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ เพราะมีเนื้อที่กว้างใหญ่ถึง 100 ไร่ โดยพี่เบิร์ดได้ร่วมออกแบบบ้านตกแต่งทั้งหมด ร่วมกับพี่ชายเพราะเป็นสถาปนิก โดยในตัวบ้านก็มีแม่น้ำล้อมรอบ ส่วนบริเวณรอบด้านนอกก็จะมีสวนนาข้าวที่พี่เบิร์ดตั้งใจปลูกขึ้น เพื่อเดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วย และล่าสุดเรียกว่าครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีแล้วสำหรับซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจแฟนๆชาวไทยทั้งประเทศอย่างเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าพี่เบิร์ดได้มาเปิดใจสาเหตุทำไมถึงไม่มีแฟนสักทีผ่านรายการสามแซ่บที่ออกอากาศในวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีหนุ่มกรรชัยเป็นตัวแทนหน่วยกล้าถามคำถามให้หลายๆคนที่คาใจทำไมพี่เบิร์ดถึงไม่มีแฟนมาจนถึงอายุ 63 ปี พี่เบิร์ดเล่าสาเหตุที่ยังไม่มีแฟนว่าพี่เป็นเผ่าลูตูนัวคือพวกชอบนัวเนีย พี่กลัวว่าเขาจะรำคาญเรา เพราะพี่เป็นคนที่ชอบนัวเนียมาก ถ้ารักใครแล้วก็จะนัวเนียกับเขาทั้งวัน เป็นแบบนี้แล้วจะมีใครมีเวลาให้เราขนาดนั้น หรือว่าเราจะไปยุ่งกับใครได้มากขนาดนั้นทำให้หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าพี่ไหวเหรออยู่แบบนี้ ซึ่งพี่เบิร์ดตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าบางครั้งมันก็ไม่ไหวนะ เราต้องอยู่ให้ไหวให้ได้ เพราะว่าเราต้องใส่ความเข้าใจและใส่กิจวัตรประจำวันเข้าไปให้มันเยอะขึ้น มันต้องข้ามผ่านทุกเรื่องให้ได้ เรื่องที่ไม่มีใครมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่การมีใครของพี่มันต้องไม่ธรรมดา เพราะถ้าพี่จะมีใครสักคนนะมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน คนนั้นจะต้องเจออะไรเยอะมาก ซึ่งพี่เบิร์ดยอมรับตรงๆว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยงานนี้ชมพู่อารยาถึงกับแซวว่าพี่เบิร์ดรอใครอยู่หรือเปล่า ซึ่งพี่เบิร์ดตอบชัดว่าพี่รอ พี่รอจะมีพี่รอจะเอาเขามาเป็นแฟนเรา พร้อมแย้มสเปคว่าที่หวานใจว่าต้องเป็นคนที่ยอมรับการนัวเนียของพี่เบิร์ดได้ พี่เบิร์ดหอมทั้งวันกอดทั้งวันอยากอยู่กับเขาทั้งวันห่างไปก็โทรหาเพราะพี่เป็นคนเหงา ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ